ครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้องมา มาจอดจอดถึงพี่น้องเด้ออยู่นี้เราอยู่ที่ปากช่องของโคราชนะครับ พี่น้อง เวทีตั้งแล้วแล้วครับ พี่น้องมาเลยครับนี่ ครับผมนี่ครับ บรรยากาศ ที่กว้างขวางครับเบิ่งครับ เขาไม่กินได้ครับพี่น้องนี่ เข้ามาเลยครับนี่ร้านค้าร้านขายมีทุกอย่างครับ เข้ามาเลยครับพี่น้องนี่ มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ ผลไม้ไก่มีทุกอย่างครับผู้ใดอยากกินหยังก็มาเลยครับนี่ ที่กว้างมากครับ นี่ดิน สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ ดูร้านค้านะครับ อยู่ข้างในมีก๋วยเตี๋ยวผู้ใดมักจังซี่ก็มาครับ นี่ ร้านค้าร้านขายตำบักหุ่งก็มีครับก๋วยเตี๋ยวปาดนี่สุดยอดแล้ว สุดยอดสุดยอดครับ ได้เดินบรรยากาศชิวๆครับ เบิ่งเบิ่งยางอุ้ยเบิ่งภูเขาภูเขา ที่หอดภูเขาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศชิวๆอืมสุดยอดแล้วครับนี่ ครับผมนี่เราอยู่ที่ปากช่องครับ ปากช่องของโคราชบรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่เวทีครับเวทีกำลังตั้งแล้วแล้วพี่น้องครับนี่ครับมากับปูสาดเด้อครับ เด้อนี่ นี่ตรงที่ขายตั๋วนะครับ พี่น้องนี่ตรงนี้ขายตั๋วมาเลยครับ ครับบัตรครับชิวๆครับนั่งชิวๆย่างอ้อมเลยครับ พี่น้องย่างอ้อมเลยนี่นี่สุดยอดเลยครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างครับยิ่งปืนก็มีระบายสีก็มีครับเออสุดยอดเลยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะฮะยำปลามีทุกอย่างครับนี่จะมีร้านครับนั่งมาชินั่งชิวเลยพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับ นั่งได้ครับนี่ชอบตรงไหนบรรยากาศตรงไหนเอาเลยครับนี่พอพ่อพ่อแม่กำลังเห็นพี่ๆเพิ่นกำลังเฮ็ดเอเฮ็ดไอ้นี้ครับ โอ้ลาบักนัดเขาอีกแล้ว มาแต่ไสครับนี่
ครับมาสมัครงานใหม่น้ำเพิ่นครับ
อืมเฮ็ดงานใหม่
ครับเป็นงานใหม่ครับ
อ่าสู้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 
คนร้อยคนร้อย
ครับ
แฟนคลับเรียกร้องหลายคนผมทำแต่อ่านคอมเมนต์
เอ่อสุดยอดเลยเดี๋ยวเสียแดงครับเสียแดงครับคือตั้งซ่าเลยครับตั้งกะทีครับฮะมารับงานจอบบ่ครับฮะอ้อมอ้อมกูอ้อมมีคุณครับผมว่าก็อ้อมรถบัสเลยครับ เบิร์ดยังครับ เบิร์ดยังครับ
เหลืออีกสิบสองแผ่น
กูว่าอยู่กูว่าอยู่เบ็ดยังกูบ่มา
อ้อโอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมโทรหาขนาดเอาลงขนาดเอาลงว่าเอาลงเอาลงไว้เอาลงไว้บ้านสั่นว่าเอาลงไว้บ้าน สิบแผ่นสั่น ขนาดลงไว้บ้านได้เด้อ
ปาด เคสสองคนบ่ครับนี่
ผมกับเพิ่นกับซอยน้อยนึง กับเพิ่งวานนี่เพิ่นก็ซอยอยู่แต่ว่าอันนี้
เออ อ๋ออันนี้คนใหม่บ่ครับ
แม่นครับลูกน้อง
มากับไผเออมาสองคนนี่บ่
เอา มากับเดฟพ่อใหญ่หยังคนนึงนะผมจำชื่อเราบ่ได้ ที่ว่าย่างมานำเจ้านึง
อ๋อคนใหญ่แก่ๆบ่หรือว่าจังได
อ่านั่นแหละที่ว่า เขาชื่อหยัง
อ๋อ
ที่ว่าชื่อเจ้าเอิ้นหยังยองยองหยังไง
สร้างผมเอ็นหัวหน้านี่ครับเบิ่ง เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาตอนนี้เพิ่นจะมาอยู่ถาวรเลยครับ
โอ้อย่าว่า
<laughs> เพราะว่าถาวรนี่ผู้สาวโอ้ไปบ่ว่าอยู่ถาวรนี่ข้อแดงมากเลยพี่น้อง
ปลด ปลดทหารนี่มาอยู่ถาวรครับปลดทหารปลดทหารนี่มาอยู่ถาวรครับ
ฮะ พลทหารตีทหารยังนี่
ติดครับทหารบกผัดสอง
ติด พันสองด้วยเรียบร้อย โชคดีเดี๋ยวเมียมีผัวใหม่อีก
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
เมียมีผัวใหม่อีก
เขาบอกว่าใบแดงรับใช้ชาติใบดำรับใช้เมียท่านว่า
เออโอ้ยว่ากลับมานี่หุ่นดีเลยนี่
ผู้ใดอยากเป็นลูกไผ่ติดต่อไว้นะเดี๋ยวนี้
ว้า ฟ้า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  อันนี้ก็ตั้งได้แล้วพี่น้อง ปาด รอบรอบนี้เล่นสังกะสีหมดรถเลย เยดิ เยดิ บาดรอบนี้เล่นสังกะสีหมดรถเลยวะ โอ้นี่ครับพี่เขายังแข็งแรงครับเนี่ย
เข้าใจเลยว่า คนงานคนละ
อันนี้ทีมงานประดับครับพี่น้อง นำทีมโดยเจ๊โฮม สบู่อิงอ่อน ไฟก็เริ่มลงแล้วครับ อืม ครับผมเนอะ <coughs> โอ้ มีร้านร้านนี้น้อง มันอยู่ไกลเด้ไกลลำ สุดยอดเลยครับ โอ้ผมพายางเลยพี่น้อง กว้างมากเลย เราอยู่ที่ บ้านหนองผักแว่นนะครับ ครับผมมาเลยครับปากช่องครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับแล้วก็ ชิวๆครับเดินยางมากอู้จะเป็นบรรยากาศดีครับบรรยากาศเย็นมาก ร่มรื่นครับ ครับมักถึงได้นั่งเบิ้งเลยครับนี่กาแฟ ร้านค้าร้านขายลูกชิ้น ยืนกินเฮ้อ มีลูกชิ้นยืนกินน้ำ โอ้ตุ๊กตา นี่บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ห้ามอะไรเนี่ย เจ็ดดอกยี่สิบโอ้ โอ้ให้น้องคุณปะ ลาลาลาเอ้ย ให้ในสักดอก โอ้ยเจ็ดดอกยี่สิบ ห้ามปลาเฉียง ห้ามปลาเฉียงแตกเบิ้ลนับหนึ่งว่าเลย อ่า ลาเอ้ยไปไอ้เนี่ยเร็ว สองดอกร้อยโอ้ตาย อ่ะเจ็ดดอกยี่สิบแล้วเอาให้ลูกน้องไว้ป่าให้ ฮะ
ปล่อยไฟ
โอ้
เอาเอางี้แกปาไปก่อนเดี๋ยวผมว่าแจกไม่แจกอยู่ที่ผมแล้วกันนะ
จัดไป
เออแกมาเดินผมก่อนนะแจกไม่แจกอยู่ที่ผมเนี่ย
เออ
ว่าจะให้แจกหรือไม่แจกก็ได้อยู่ที่ผมเออ
เพราะว่ามันไม่มีโป่งจะปาได้ไงถูกโป่งไม่ได้ปล่อยไฟให้เบื้องไร
อ่ะเร็ว เร็วเร็วเอาลูกโป่งลูกโป่งอยู่ไหนอะ
ก็รอสูบเนี่ย
รอสูบนี่ไง
โอ้ยไม่เอาอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป่าก็ได้โอ้สมัยก่อนนี่เป่าเลย
เออเมื่อก่อนเขาเป่าเอา
เป่าเลยดิเออ ตอนเป่าไปเป่ามาตรงนี้แก้มแดงเลย
ปวดกราม
เออ เออเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับเด้อเจอคลิปหน้า เบอร์อะไร
ไม่อะ